สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป MMA Legends สำหรับที่อื่นผมไม่รู้หรอกนะครับว่ากระแสการรอคอยของแมป MMA Legends นั้นมันจะมีมากสักแค่ไหน แต่ที่ช่องผมนะครับบอกเลยว่ากระแสแรงมากจริงๆนะ ไม่เกี่ยวกับว่าใครเบื่อหรือไม่เบื่อแมปมวยนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่า gameplay ของแมป MMA Legends ที่ทีมงานเขาได้นำเสนอออกมานั้น มันดึงดูดใจผู้เล่นสายเกม Fighting พี วี พี อย่างเรามากจริงๆ ทั้งรูปแบบการเล่นนะครับที่คล้ายกับแมปมวยที่เรารักแบบสุดๆ แถมยังมีศิลปะการต่อสู้หลายอย่างทั้งจากในชีวิตจริงแล้วก็ในอนิเมะทำให้ใครหลายคนนะครับตั้งตารอที่จะเล่นรวมไปถึงผมด้วย
Wow.
แต่ผมและใครอีกหลายคนนะครับก็ยังสงสัยอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเกมนี้ ทางเจ้าของแมปนะครับเขาก็เลยออกแถลงการยาวเป็นปืดเพื่อตอบข้อสงสัยของชาวคอมมูนะครับผม เพราะงั้นวันนี้ลุงโป้งเลยจะเอาสิ่งที่เจ้าของแมปได้ทำการตอบคำถามของชาวคอมมูมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เพื่อมันอาจจะช่วยคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับแมป MMA Legends ได้ พร้อมจะไปรับชมกันหรือยังหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณ fan art สวยๆจากไฮไลท์ด้วยนะครับสำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพของลุงโป้งเวอร์ชั่นผู้หญิงอีกแล้ว ดูจะชื่นชอบแบบนี้กันซะจริง วาดออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับผมลุงโป้งก็ขอบอกเลยว่าจ้อเจียม หากใครมี fan art หรือผลงานที่อยากอวดนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของลุงโป้งได้เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผม จริงๆที่เจ้าของแมป MMA Legends เขาตอบข้อสงสัยของชาวคอมมูเขาก็ตอบมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ แล้ว แต่ลุงโป้งเพิ่งจะว่างทำนะครับก็เลยอาจจะ late ไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือในตอนที่เปิดตัวเกมนี้จะมีสไตล์การต่อสู้กี่สไตล์ ทางเจ้าของแมปนะครับเขาก็ให้คำตอบมาว่า ตอนที่เกมนี้เปิดตัวนั้นจะมีสไตล์เจ็ดสไตล์ให้เราเล่น ส่วนตัวผมรู้สึกโอเคนะครับผมเพราะว่าเจ็ดสไตล์ตอนที่เกมเปิดตัวเนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยนะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มสไตล์ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลานะ
Okay.
คำถามที่สองนี่ใช่เกมต่อยมวยหรือเปล่า เจ้าของแมปนะครับเขาบอกว่า MMA เนี่ยมันคือ Mixed Martial Art ซึ่งแปลง่ายๆนะครับผมมันก็คือศิลปะการต่อสู้แบบผสมนั่นแหละนะ ซึ่งเจ้าของแมปนะครับเขาก็บอกว่าเรามีสไตล์การต่อสู้ทุกรูปแบบเลยในเกมนี้ เดี๋ยวตรงนี้ผมขออธิบายนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ว่า MMA เนี่ยมันเป็นกติกาการต่อสู้ประเภทหนึ่งนะครับที่ผู้เข้าแข่งขันสามารถนำทักษะการต่อสู้ของแขนงต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการต่อสู้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยยูโดมวยปั้มนะครับผมโดยคอนเซปต์ของเกมนี้นะทางเจ้าของแมปนะครับเขาก็คงจะคิดประมาณนี้แหละ แต่เขาไม่ได้จะเอาแค่สไตล์การต่อสู้ในชีวิตจริงมาใส่ในเกมเท่านั้นนะ เพราะผมแอบเห็นสไตล์ที่มาจากอนิเมะเหมือนกัน
Wow.
คำถามที่สามเกมนี้เข้ากันได้กับอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์ใช่ไหม เจ้าของ map นะครับเขาก็บอกว่าใช่ มันเล่นได้ทั้ง พี ซี มือถือและก็คอนโซล แต่เราคงต้องมาแอบลุ้นนิดนึงนะครับผมว่ามันจะลื่นสำหรับมือถือไหมนะ ถ้ามันมี performance mode แบบแมมวยนะครับผมว่ามันจะดีต่อน้องๆทุกคนมากๆเลย
Okay.
คำถามที่สี่ คำแนะนำต่างๆที่ชาวคอมมูแนะนำมาเนี่ยจะถูกเพิ่มเข้าไปในเกมหรือเปล่า เจ้าของ map นะครับเขาก็บอกว่าถ้าไอ้คำแนะนำต่างๆเนี่ยมันทำให้เกมดีขึ้น เขาก็จะรับไว้พิจารณา ซึ่งสิ่งนี้นะครับผมมองว่ามันสะท้อนให้เห็นนะ ว่าทางเจ้าของ map และทีมงานนะครับเขาก็รับฟังความคิดเห็นของทุกๆคน แต่นี่มันก็แค่ช่วงแรกนะครับผมเรื่องแบบนี้มันต้องดูกันยาวๆนะ
Okay.
คำถามที่ห้า เกมนี้เล่นบนอุปกรณ์ที่มีสเปคต่ำๆได้ไหม เจ้าของ map ก็บอกว่าพวกเราเนี่ยกำลังทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อ optimize เกมให้รันบนอุปกรณ์สเปคต่ำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำถามที่หก อันนี้ใครๆก็น่าจะอยากรู้นะครับ ก็คือเกมเนี่ยมันจะเปิดเมื่อไหร่ ทางเจ้าของ map นะครับเขาก็ไม่ได้บอกวันที่แน่นอนมานะ แต่เขาบอกว่าจะประกาศในเร็วๆนี้อีกไม่นาน ซึ่งผมขอเดาว่ามันคงไม่เกินเดือนหน้าแล้วกันนะ ทุกคนคิดว่าแบบนี้จะเปิดช่วงไหนนะครับผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะ
Okay.
คำถามที่เจ็ด เกมนี้จะมีโหมด rank ไหม เขาก็บอกว่ามีแน่นอนนะครับผม ทางเจ้าของ map และทีมงานเนี่ยเขามี plan นะครับที่จะเพิ่มโหมด rank เข้าไปในเกมหลังจากที่เกมเปิดตัวได้หนึ่งอาทิตย์ ซึ่งนั่นผมว่ามันก็ดีนะครับผมถ้าเขามีแผนที่ชัดเจนแบบนี้ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เตรียมกำลังจะไปลง rank ก็มีเวลาฝึกฝนฝีมือก่อนหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะไปลง rank จริง คำถามที่แปด เกมนี้จะมีมวยปล้ำไหม เขาก็บอกว่ามีนะครับผมถึงแม้ว่ารายละเอียดการเล่นมวยปล้ำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือนกับเกม ยู เอฟ ซี ของ อี เอ แต่รูปแบบการเล่นที่ซับซ้อนนะครับก็ไม่ได้ทำให้เกมสนุกเสมอไปสำหรับข้อนี้นะครับผมก็มีการพูดเหน็บแนมเกมซีรีส์ ยู เอฟ ซี ของทาง อี เอ อยู่นิดหน่อยนะ แต่ผมไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปยาวเกิน
Okay.
คำถามที่เก้า เกมนี้จะมีซีซั่นไหม ซึ่งซีซั่นในที่นี้นะครับผมขอเดาว่าน่าจะหมายถึง rank season ที่จะมีการ re-rank เป็นประจำเหมือนกับเกมออนไลน์ทั่วไป ซึ่งเจ้าของ map นะครับเขาก็ตอบว่ามีแน่นอน
Wow.
คำถามที่สิบ หลังจากเปิดให้เล่นแล้วเกมนี้จะทำการอัปเดตบ่อยแค่ไหน เขาก็ตอบชัดเจนนะครับว่าพวกเราเนี่ยมี plan ที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณสามารถคาดหวังได้นะครับว่าเกมเนี้ยมันจะอัปเดตอาทิตย์ละครั้ง ส่วนในพวกคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นคอนเทนต์ใหญ่แค่ไหนนะ คำถามที่สิบเอ็ด มันจะมีอีเวนต์ภายในเกมด้วยใช่ไหม เจ้าของ map เขาก็ตอบว่าใช่ คำถามที่สิบสอง แล้วอีเวนต์สำหรับชาว commu ล่ะ มันจะมีหรือเปล่า เขาก็ตอบอย่างชัดเจนนะครับว่ามีแน่นอนนะสำหรับอีเวนต์ของชาว community นะ เพราะทางทีมงานนะครับเขาไม่ได้โฟกัสแค่กับเกม แต่เขาโฟกัสกับชาว commu ด้วย เพราะ community ของเรานะครับได้นำพาผู้คนหลากหลายมารวมกัน แล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนให้เกมนี้นะครับมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำถามที่ สิบสาม เกมนี้จะมีระบบเทรดเพื่อปลดล็อกไอเทมไหม เขาก็บอกว่ามีแน่นอนนะครับในอนาคตแต่ไม่ใช่ตอนนี้ คำถามที่ สิบสี่ เกมนี้จะมี private server ไหม เขาก็บอกมีแน่นอนเหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับผม ผมว่าไอ้สองเรื่องเนี้ยไอ้คำถามข้อที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ นะ เราอาจจะต้องให้เวลาผู้พัฒนากับทางทีมงานเขานิดนึงนะครับผม ให้เขาได้แบบว่าทำระบบเกมอะไรให้มันเสถียรก่อนนะ ส่วนไอ้เรื่องพวกนี้ค่อยมาทีหลังก็ได้นะครับ
Okay.
และคำถามข้อสุดท้ายนะ ถ้าเจอบั๊กหลังจากที่เกมเปิดตัวจะต้องทำยังไง เจ้าของแมปนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราเนี่ยเจอบั๊กใช่ปะก็ให้เราไปแจ้งได้นะครับในช่องแชท bug report แต่ในอนาคตนะครับจะมีระบบ ticket เพื่อแจ้งปัญหาเข้ามา ซึ่งไอ้ระบบ ticket เนี่ยมันจะช่วยให้คุณนะครับสามารถแจ้งปัญหาเกี่ยวกับเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะ
Okay.
ทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นแถลงการณ์ที่เจ้าของแมปและทีมงานของแมป เอ็ม เอ็ม เอ Legends ได้มาตอบเพื่อคลายข้อสงสัยให้กับชาวคอมมูเกี่ยวกับแมปนะครับ แถลงการณ์ทั้งหมดนะครับมันช่วยคลายข้อสงสัยของทุกคนได้หรือเปล่าสำหรับผมผมชอบนะที่เขาออกมาพูดแบบนี้นะครับเกี่ยวกับแผนแล้วก็วิสัยทัศน์การทำเกมของเขานะแต่เขาจะทำได้แบบนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปแล้วกันนะทุกคนที่เห็นยังไงกับแถลงการณ์นี้นะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟเพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไปหากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเราก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิกหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับบอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย